วันนี้จะเปรียบเทียบปืนอัดลมเบอร์สองนะครับ กับปืนยางหนังกระติก ให้พี่น้องดูว่าอานุภาพในการเจาะทะลุทะลวงจะประมาณไหนนะครับ นี่อัดลมเบอร์สองทั่วๆไปนะครับ แบบระบบสปริง ยิงแล้วครับ ต่อไปก็จะเป็นปืนหนังกระติก กับลูกดอกธรรมดาธรรมดาไม้ไผ่ใส่หัวเหล็กนะครับ ยิงแบบไม่เล็งนะครับ เอาแค่ถูกพอลูกอัดลมเบอร์สองครับ ทำท่าว่าจะทะลุไปได้เหมือนกันนะครับนี่นูนๆแล้วก็มีรอยฉีก น้องเห็นไหมครับ มีรูด้วยนะฮะ มีรูด้วย ส่วนตัวนี้ทะลุครับ สังกะสีพับสองชั้นนะฮะ นี่ครับ ยิงตรงที่หนา ตรงที่หนานะครับ ทะลุมานี่เพราะฉะนั้นอย่าไปล้อเล่นกับยางหนังกระติกเด็ดขาดนะครับ เอาไปยิงสุ่มสี่สุ่มห้าโดนกันเข้าแล้วก็ทะลุนะครับ โอเคครับ